สวัสดีค่ะ วันนี้ยายแล้มอยากทำกับน้องแตม น้องแตมก็อยากทานหัวกุ้งชุบแป้งทอดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายแล้มก็จะทำการคลุกด้วยแป้งนะคะ ก่อนอื่นยายแล้มขอเปิดกระทะ เปิดไฟใส่กระทะไว้ก่อนค่ะ ให้มันร้อนๆนะคะ
อือฮึ
อันนี้คือแป้งโกกิ ยายแล้มจะใช้แป้งโกกิลงไป โรยๆคลุกพอเข้ากันนะคะ
ค่ะ ใช้เยอะไหมคะ
ก็เอาพอประมาณ เราจะทอดทานกับส้มตำ เราจะคลุกๆอย่างนี้เลย
อือฮึ
โอโย
โอ้เจ็บไหมนั่นอ่ะ
ไม่เจ็บ
ถ้าใส่เยอะมันจะเหมือนไอ้นี่ปะ
ชุบแป้งทอดเหรอ
อืม
ใช่ แต่เราไม่ได้เยอะขนาดนั้น ให้มันว่ามีแป้งนั่นแหละ
อืม คลุกเฉยๆมันถุงมือจะหลุดเลย
ไม่หลุดละ มันใส่ไม่เต็มที่
อืม
มันใช้แล้วไง เราก็จะคลุกๆให้แป้งติดหน่อยนะคะ ท่านผู้ชม
ค่ะ
ให้มีแป้งติดหัวกุ้ง แล้วเราก็จะนำไปทอด
อย่างนี้มันจะไม่เละใช่ไหม
ไม่เละค่ะ
แล้วเวลาลงแบบเป็นแพเลยไหมหรือว่าลงทีละอัน
ไม่ ลงทีละจะจุ้ง
กระจุ้ง
ตอนนี้กระทะแม่เริ่มร้อนแล้วนะ
จ้ะ
จะใส่น้ำมันลงไป
ค่ะ ใส่น้ำมันเยอะเลยดิทางนี้
ก็เยอะหน่อยค่ะ เพราะมันคือการทอด
รอดเลยอะ
คือการทอด
<laughs> คุณใช้เสียงรอเรือเก่งมากอะ
เราแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม ขอแม่ไปเอาน้ำมัน
ได้ อันนี้ต้องให้น้ำมันเดือดด้วยไหม
ให้น้ำมันร้อนค่ะ
อ๋อ
เราเติมน้ำมันไปอีกหน่อยนะคะ ท่านผู้ชม ขอละ
อือฮึ แล้วก็ตั้งไว้ให้น้ำมันมันร้อนใช่ไหม
ค่ะ คอยดูว่าสังเกตว่า น้ำมันมันร้อนหรือยังกระทะเรามันนี่ไง นี่ไฟเริ่มชัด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 ตรงนี้แล้วเห็นไหมเนี่ย ฟองขึ้น
อ่าฮะ ไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นไหมนะ
เดี๋ยว แล้วเราก็จะ คลุกไอ้นี้ต่อหน่อยนึง
ค่ะ แล้วไงต่อ
เดี๋ยวรอ ให้มันร้อนดีก็จะเอาลง
แม่ทำกุ้งแบบเป็นแพเป็นไหม
เป็น
ที่เป็นกุ้งตัวเล็กๆอ่ะ ไว้เราลองทำกันไหม
อันนี้เราจะทอดให้ทานกับไอ้นี่นะ ส้มตำ
จ้ะ เราจะไปตำส้มตำต่อด้วยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ ส้มตำเราตำไว้แล้วเหลือแต่เอาเส้นลงแค่นั้นเอง
อืมก็คือทำน้ำยำไว้ น้ำตำ
เอาลงแล้วนะ
จ้ะร้อนแล้วเหรอจ๊ะ
ร้อนแล้ว เอา
เอา โดดหนีเสย
ยายแล้มจะใส่ลงไปทีเดียวเลย
อือหือ อันนี้ต้องทอดให้กรอบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ร้อนใช่ไหมนั่นน่ะ โดดหยุมหยุมเป็นกุ้งอีกตัว
กลัวไงกลัวมันกระเด็นใส่ตัวเอง ไฟเรามันไม่ได้ร้อนแรงจัด
อือหือ
สู้ซ่าเหมือน ของชาวบ้านเขา
<laughs> ไม่งั้นมันต้องใช้เป็นไอ้นั่นวะ
อืม
ต่อหัวเอาอ่ะ
อืม
ที่ต่อจากทางแก๊สเลยอ่ะ
อืม มันร้อนช่อเลยอย่างนั้นอ่ะพอดี
อือฮึ เราอาจจะทิ้งไว้ไม่นานหรือเปล่าน้ำมันเลยยังไม่ร้อนจัด
ทิ้งไม่นานแล้ว
เอาเหรอ
มันเป็นที่เตาเรา
น่าสงสาร
อืม อันนี้ทิ้งไม่นาน
เฮ้ยน้ำเป็นสีแดงเลยน้ำมัน
อืมน้ำมันเป็นสีแดงเพราะว่ากระทะเรามันไม่ร้อนพอไงลูก
อือฮึ
อืม ถ้ามันร้อนพอมันลงไปมันก็จะจวดเลย
อย่างนี้ อย่างนี้ถ้าใส่ข้าวผัดอะไรลงไปมันก็จะเป็นข้าวผัดมันกุ้งนี้ปะ
<laughs> ก็ประมาณ
อันนี้ถือว่าเป็นมันกุ้งไหม
ถือว่าเป็นมันกุ้งอันนี้เราจะทอดให้กรอบนะเนี่ยไฟเราไม่แรงพอเลยเนี่ย
ดูอันอื่นไหมเผื่อเตาอื่นแรงกว่า
ไม่เหมือนกัน
เอาเหรอ
อืม
แต่มันก็ไม่ได้แย่นะมันดูน่ากินอยู่เลย
เออ
แล้วอย่างนี้ต้องทิ้งไว้นานหรือเปล่า
ต้องทิ้งให้มันกรอบค่ะเพราะเราต้องการให้หัวกุ้งกรอบ เพราะน้ำมันเราไม่ได้ร้อนพอเดี๋ยวเราไปตำส้มตำก่อน
อือฮึ
กลับมาแล้วค่อยมาไอ้นี่มัน
ได้ครับ
มันจะได้ทันกัน
โอเค
ส้มตำเราก็แค่เอาเส้นลงแค่นั้น
จ้ะ
ไฟแบบคือค่อยมาก
แกจะหมดหรือเปล่านะ
<laughs> น่าสงสาร ไม่ เราจะทำหัวกุ้งทอดกรอบนะคะท่านผู้ชมแต่ไฟของเรามันไม่ค่อยแรงเราจะเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปตำส้มตำให้เสร็จ
อ่าฮะ
มา เราใส่เครื่องปรุงทั้งหมดแล้วนะคะเหลือแต่เส้น
อือฮึแล้วเครื่องปรุงใส่อะไรไปบ้าง
โอ้ ใส่มะเขือเทศใส่ปลาร้าใส่สารพัดละค่ะที่จะใส่ ปลาร้าผงชูรส
อือฮึ
พริกกระเทียมลงไปโขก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 
ทำเป็นน้ำตำไว้ใช่ไหม ไม่หอมหวน ชิมได้ไหมอันนี้จำชิมได้ไหม
ได้
โอเค
เหมือนครกมันเล็กไปเลยเอาเส้นลง
<laughs> จริงเส้นเยอะเวอร์ เราต้องเยาะเยาะไปเรื่อยๆเหรอ
หนูมาชิม เติมปลาร้าไปอีกหน่อยนะคะ
ค่ะ
โอเค
หอมกลิ่นกุ้ง <laughs> ฝั่งนู้น
หัวกุ้งเราเริ่มกรอบแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็จะเอาขึ้น
อืม
กรอบจนเป็นฟองปั๊บเลย
<laughs> ต้องทิ้งให้สะเด็ดน้ำมันด้วยไหม
ใช่ ไอ้นี่ก็ตะกะแกงห่างอยู่แล้ว
ตะแกรงอ่ะ อือฮึ อู้ ว่าไม่ได้เลยนางก็ร้อนอยู่นะร้อนแบบช้า
ร้อน และแล้วมันก็เสร็จลงแล้วนะคะ เราก็จะไปเอาส้มตำเท่
ๆโอเคค่ะ
และแล้วเราก็จะโรยด้วยนางเอกของเรา
นางเอกเลยเหรอ
ใช่ นี่แหละนางเอก
เออนัวนัวได้มาจากไหนอ่ะ
หัวทัดซื้อมา
แสดงว่าอยากกินแล้วเดี๋ยวซื้อมาให้เลย
และก็นี่เลย
นี่เลย
มาแล้วเดี๋ยวเราไปทานกัน
นี่เลย ของกินเยอะเนาะ
เยอะเหรอ
ก็ส้มตำเอยหัวกุ้งเอยผักเอยอะไรเอย
ก็อย่างนี้
ผักเอยผักใจ
ยายแล้มเสร็จแล้วนะคะ ส้มตำกับหัวกุ้งทอด เดี๋ยวยายแล้มจะไปทานกันนะคะ ท่านผู้ชม ยายแล้มให้ดูใกล้ๆ มันก็น่าทานนะคะ มันก็น่าทาน
อือฮึ หืมเสียงกรอบเวอร์ แล้วชิมส้มตำยัง
เนี่ยทานคู่ส้มตำขอใช้มือหยิบนะคะ ท่านผู้ชม
ค่ะ เป็นไงเอ่ย
อืม
โอเคเลยอร่อยเยี่ยม
อร่อยค่ะ เราไปกินกันต่ออีก
ค่ะ
ไป เราก็จะมาทำการกินต่อนะคะท่านผู้ชม นี่เลยส้มตำที่ยายแล้มโซโล่เองวันนี้ค่ะ สีซีดหน่อยนะคะ แต่เผ็ดค่ะใส่พริกไป10 กว่าเม็ดนะ ยายแล้มมีนี่ด้วยนะสะเดา
สะเดา
ยายแล้มมีหัวกุ้งด้วยนะ
ขอ
เน้นๆก่อนค่ะ เปลือกมะนาวเยอะจัง
นำ
นำเลย
<laughs> นำแต่เปลือกมะนาว
นี่เด้อค่ะ
อืม อืม
มาค่ะทานต่อท่านผู้ชม เน้นๆมีนี่ด้วยเม็ดกระถิน เขาบอกว่าแซ่บจริงๆ
อืม
ทานได้คุณเสมอ เพื่อนเกรงใจไม่กล้าทานค่ะ
อืม
เรามาลุยกันเลย
ลุยกันเลยคือ
กับ ส้มตำหัวกุ้งทอด
จ้ะ
ขนมจีนค่ะ
อืม
บายบาย
บ๊ายบายอย่าลืม
ชอบก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ยายแล้มด้วยนะคะขอบคุณค่ะ